เก็บงาน ลิฟท์ขนของ สองตันสองชั้น สวนอุตสาหกรรม โรจนะสอง อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เก็บสีเก็บความเรียบร้อย เสริมแผ่นชิมร่องประตู ให้ลูกค้าสวยงาม ตรงนี้จะเป็นชั้นหนึ่งนะครับ ทางเข้าชั้นหนึ่งจะเป็นแรม จะเป็นแรมเหล็ก ตรงนี้จะเป็นชั้นสองนะครับ รอกสลิงไฟฟ้ามิตซูบิชิสองตัน โอเวอร์โหลด สำหรับตรวจเช็คน้ำหนัก เกินพิกัด ตรงนี้ ชั้นสองนะครับ ออกเข้าออกอีกทางหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นตู้ควบคุม นี้จะเป็นเบรกเกอร์สามสิบแอมป์ สามเฟสห้าสาย ไว้ควบคุมเล็บลิฟต์ ตรงนี้จะเป็นตู้ควบคุมลิฟต์ Electric Control System ก็จะเป็นระบบ พี แอล ซี เป็นบอร์ด พี แอล ซี มีรีเลย์ Wire Mark มีหม้อแปลง มีเบรกเกอร์ มีเบรกเกอร์ ตรงนี้ก็จะเป็นฟิวส์ เป็นลิฟต์ขนของสองชั้นนะครับ สองตันสองชั้น ลูกค้าสร้าง mezzanine floor เราติดตั้งลิฟต์ขนของ ลิฟต์จอดไม่ตรงชั้น ประตูก็จะเปิดไม่ได้นะครับ ตรงนี้ลิฟต์จอดชั้นหนึ่ง ตรงนี้ชั้นสอง ประตูเปิดไม่ได้ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ